โอเค มาลุยกันดีกว่าทุกคนรอบนี้จะได้เล่นสายอะไร เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะ อยากเล่นสาย Haste อยากเล่นสาย Haste กับพวกตัวละครที่ว่ามันจะมากับ skill ที่เกี่ยวกับเลือดพวกนี้นะฮะ อยากจะเล่นแนวแนวพวก duration อ่า period period effect trigger อะไรพวกนี้นะฮะ พวก skill ที่ว่ามีการ หนึ่งจุดห้า วิกดใช้ หนึ่ง วิกดใช้อะไรพวกนี้นะ เพราะว่าถ้าเกิดไปกับ haste มันก็จะ trigger ไวขึ้นนั่นเองนะฮะ อุ้ย ดี วาย Warrior รู้สึกทรงเท่ขึ้นเล็กน้อยนะ อ้าว ใช้ haste ไม่ได้ ไอเวนเอ้ย อ่า เล่นอะไรดี อ่า ยืนยื้อ ยืนยื้อ ไม่เอาอ่ะ อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะไปอัศวินขี่เต่าก็แล้วกันนะ ไม่ได้เล่นซะนานแล้วคิดถึงเหมือนกันนะเนี่ย ไป Royal Knight อัศวินขี่เต่านะฮะ ผมจะไปสาย Healing โล่ดีป่ะ Healing โล่ดีไหม ผมจะไปสาย Rex ที่มี Fury เป็น Damage แล้วก็ยืนนานๆด้วยวูนนาฬิกาแห่งความตายพวกนี้ก็ไม่เลวเหมือนกันถูกป่ะ อืม อ่า โอเค เดี๋ยวเก็บเงินพอดีมา ก็จะไปสายโล่นะฮะ จะเป็นเอา เอาโล่ไว้เจนนู่เจนนี่เล็กน้อยนะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอา อ่า เอาโล่กับ healing เป็นหลักก่อน โล่ healing แล้วก็เลือดจะมี เอ่อ Shield Smash อะไรมาไว้ แล้วก็เดี๋ยวจะเอา Time Curse มาให้ได้เลยนะฮะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ใช้สำหรับซื้อ สาม Player Light ด้วยเงิน ห้าสิบ ใช้ได้ ห้า ครั้ง อ๋อ ไอ้นั่นไง ก็อันเดิมป่ะ เพียงแต่มันเปลี่ยนรูปนะฮะ อันเดิม อันเดิม ก็คือเจ้าไอ้แค่ปกติจะเป็นลูกตาปีศาจใช่ไหมฮะ ผมจำได้ ปกติก็น่าจะเป็นเจ้าลูกตาปีศาจใช่ป่ะ อ่า อย่าติดคริ ไอ้เหี้ยมติดคริ เรียบร้อย ติดคริชะตากูก็ขาดรอนๆตามแล้วครับ เรียบร้อย ติดคริ อ่ะ ไม่เป็นไร มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะฮะ อ่า เก็บเงินครับผมไป ได้ดอกเบี้ยมาแล้ว สิบห้า บาท แล้วก็ดอกเบี้ยตรงนี้ก็คงจะเป็นจากดอกเบี้ยเงินต้นตรงนี้ ถ้าเป็นกรณีอย่างนี้แสดงว่าเดี๋ยวรอบหน้าผมจะได้ประมาณ สามสิบ บาท ใช่ไหม มัน มันไม่ได้บอกตรงนี้นะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะดูเองเลยทุกคนว่าผมจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะ ถ้าเป็นอย่างนั้น มันโกงเกินไปแล้ว ไอเวรเอ้ย เพราะนั่นหมายถึงถ้าเกิดผมเก็บจนถึงรอบที่สิบ ผมก็จะได้ดอกเบี้ยทีละประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเลยเหรอ มันจะ มันจะดีเกินไปแล้วนะฮะ อาเจนากายังไง โอเค เล่นสาย Frost นะฮะ น่าจะเป็น Frost Wound อะไรพวกเนี้ย อุ้ย เขาเปลี่ยนแอนิเมชันรูปอะไรไปเยอะเลยนะฮะ ความสามารถทุกอย่างเหมือนเดิมเพียงแต่ว่ารูปแอนิเมชันรูป เอ่อ อวตารอะไรมันเปลี่ยนไปสินะฮะ ดีเหมือนกัน น่าจะได้มีความน่ารักดุกดิกดุกดิกมากขึ้น สงสัยเขาใช้ ลีโอนาร์โด gen ภาพขึ้นมานะ <laughs> ได้มา สามสิบ เป็น สี่สิบห้า อ่า ถูกต้องแล้ว แสดงว่าเดี๋ยวรอบหน้า สี่สิบห้า ผมจะได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สามร้อย จะเป็น เก้าสิบ อ่า ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ เอาเป็น เอช พี Wound นะ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเอาเป็น Base Shield ดีไหม น่าจะเอาเป็น เอช พี Frenzy นะ เพราะว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะเล่นสาย Shield Attack เอ้ย ไม่ได้ตั้งใจจะเล่นสายตีปกติอยู่แล้วนะ เจ้านี่แบทแมนลูกรักของ จี เอ็ม นะ buff สองรอบภายในเดือนเดียวนะจะบ้า buff ทั้งเลือด buff ทั้ง damage buff ทั้ง buff ของโล่พวกนี้นะ คือถึกขึ้น ได้ buff เยอะขึ้น แล้วก็ตีแรงขึ้น โอ้ไอเวเนยบ้าบอนะ อันนี้ผมน่าจะแพ้นะ ผมไม่มีของเลยนะ เรียบร้อย แล้วก็เจ้าน้องหมูกระปุกของผมรอบนี้น่าจะได้ สี่สิบห้า บาท ก็จะกลายเป็น เอ่อ เก้าสิบ ถูกปะ โอเค อ่า เอช พี Frenzy แล้วก็ตรงนี้ขอเอาเป็น เอ่อ Attack Freeze อันหนึ่งแล้วกันนะฮะ แล้วก็เอาเป็น เอช พี Shield แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาเป็น Wound Attack ตรงนี้ มันจะได้มีสาขา Unique ของ Skill Branch Base Attack ตรงนี้ผมจะได้เลือดเพิ่มขึ้นนะ อันนี้จะได้ หกสิบ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ โอเค ไอหมูกระปุกออมสินผมคงจะกดที่รอบประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ขึ้นไปนะ อ่ะโอเค ถ้าเข้าใจการทำงานของหมูแล้ว ผมก็จะไม่สนใจมาแล้ว รอบนี้จะได้ หกสิบ ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ประมาณนั้นเนาะ โอเค เออ อัดมาเลย ไอ้เวน ไอ้พวกบ้า เอ้ย รังแกกัน เดี๋ยวผมจะเอาคืนพวกคุณนะ damage ของผมจะไปหาจากสายโล่ก็แล้วกันนะ จะไปหาจากสายโล่ที่มา combo กับ Time Curse แล้วก็ Healing อ่ะ ประมาณนี้นะ อืม อันนี้เป็นการ refresh สองครั้งแล้วถึงจะได้ healing ผมเอาแล้วกันเพราะว่า ผมจะต้อง save เลือดนะฮะ เอา wound attack แล้วก็ base shield หนึ่งอันครับ อ่า shield crit หนึ่งอัน อ่า refresh แล้วก็เอา persistent wound หนึ่งอัน แล้วก็เอาเป็น อ่า refresh โอเค แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าผมคิดว่าผมน่าจะเอา shield เอช พี ตรงนี้นะฮะ อันนี้ผมจะได้เงิน เจ็ดสิบห้า ก็บวกทบต้นทบดอกไป โอเค เข้าใจแล้วว่า ดอกเบี้ยจากหมูมันให้เยอะนะฮะ แต่ว่าผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดเกินพันมันก็ยังจะให้อยู่อีกหรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็จะเหมือนจะได้เปรียบ แต่จริงๆแล้วมันก็เสียเปรียบเล็กน้อยกับการที่ว่าเงินเราจะหายไปรอบละร้อยพวกนี้บางทีมันทำให้เราเสียเลือดเยอะขึ้นพวกนั้นนะ เจ้านี่อัศวินเหมันสาย healing ยังไงยังไง อันนี้ผมน่าจะแพ้เขานะ อ่าชนะก็ดีผมจะได้ save เลือดหน่อยนะฮะ อัศวินเหมันมันเป็นตัว late game อยู่แล้วนะ อ่า เอช พี Shield นะ แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น refresh แล้วก็ refresh อีกครั้งหนึ่งเนาะ แล้วก็เอาเป็น healing attack หนึ่งอัน แล้วก็ตรงนี้ขอเอาเป็น healing reg นะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าผมน่าจะเอา Tenacious Life เพื่อที่จะเล่นสายโล่เลือด แล้วก็ healing เป็นตัวหลัก แล้วก็เดี๋ยว damage ค่อยว่ากัน รอบหน้าผมจะได้ดอกเบี้ย เก้าสิบ ป่ะ มันไม่มีการแคปดอกเบี้ยแบบว่าเนี่ยได้สูงสุด ห้าสิบ ได้สูงสุดจาก Stingy Lord ก็ร้อยหนึ่งพวกนี้ใช่ไหมโอเค กูดดี ถ้าเป็นอย่างนั้นเป็นอะไรที่ดีนะ นั่นก็หมายถึงว่ายิ่งผมกัดฟันรอเจ้ากระปุกหมูได้นานเท่าไหร่ ผลตอบแทนก็ยิ่งหอมหวนนะ ถามว่ามันโกงไหม คุณก็ดูผมล้มลุกคลุกคลานในช่วงต้นเกมก็แล้วกันนะฮะ การที่ว่าเงินหายไปร้อยหนึ่งนั่นก็หมายถึง skill คุณหายไปหนึ่ง skill นะ แล้วหนึ่ง skill ช่วงต้นเกมมันโคตรมีประโยชน์นะฮะ อ่า Tenacious Life แล้วก็เอาเป็น อ่า เอช พี Boost อ่า refresh แล้วก็เอาเป็น เอช พี boost อีกอันหนึ่ง โอ้โห ตรงนี้ก็อยากได้ แต่ว่า ดอกเบี้ยหาย เดี๋ยวไม่เอา เอ่อ ไม่เอา เอา Shield Healing โอเค <laughs> ต้องเอาทุกคน แล้วก็เอา refresh หนึ่งครั้งเพื่อที่จะเจนเลือดนะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ผมจะเอาเป็น persistent wound ตรงนี้นะ เพราะว่าผมรู้ว่า เอ่อ Shield Strike สำหรับสายที่ไม่มี Magic Damage มันโคตรกระจอกเลยครับผม อ่ะ เจ้ากอบลินฟาดมาที หกเจ็ดร้อย ไอ้บ้าเอ้ย เป็นตัวละครที่ใช้ Shield Strike ได้คุ้มที่สุดในเกมนะ เพราะว่ามันจะมาเสริมกับ damage ตรงนี้เนี่ย Shield Strike เขาอย่างต่ำก็ damage ดอกละ ห้าสิบ อ่ะ ง่ายๆ แค่นั้นแหละนะ เนี่ยเลเวลหนึ่งไอเวนเอ้ย ปกติโคตรอ่อน ปกติ damage สิบกว่าๆเนี่ยกลายเป็นดอกละ ห้าสิบหกสิบ นะฮะ ฉะนั้นผมจะเอาเป็น persistent นะ แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น อ่า เจนโลดีไหมอะ เอา เอา Shield Reg ก็ได้นะ แล้วก็ตรงนี้ขอเป็น Natural Healing หนึ่งอัน Refresh สองครั้งเพื่อที่จะเอาเลือดครับผม อันนี้เข้าสนามนะ Fury จะมีการแปะ wound นะฮะ อันนี้ทุกครั้งที่ได้ wound จะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ แปะ Freeze นี่ได้มา พันสองร้อย แล้ว โอเค เดี๋ยวรอรอบที่ สิบ หรือไม่ก็ สิบสอง นะ รอบนี้อย่าติดคริ แต่ว่าค่าคริของคุณมันสูงขนาดนี้ก็คงมี Therapy Ray ด้วย โอเค ผมว่าผมไม่รอดนะฮะ ติดคริ เออ โอกาสติดคริ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไอ้เวรเอ้ย อ่า ไม่เป็นไร ใจเย็นๆ จัดไป เดี๋ยวไอเทมที่ผมต้องการก็น่าจะเป็นไอเทม เอ่อ healing นะ ผมอยากได้ heal อ่า เอา Fury Wound นะฮะ แล้วก็ refresh อ่า เอช พี Wound แล้วก็ refresh โอเค ได้เลือดมาแล้ว แล้วก็ Tenacious Life นะ อ่ะ แล้วก็รอ น่าจะเอาเป็น Magic Defense เพิ่มนะ น่าจะเอาเจ้า Magic Defense เพิ่ม แล้วก็เดี๋ยวน่าจะได้กดใช้แล้วล่ะ เพราะว่าจะต้องเซฟเลือดนะฮะ อาเจนากายังไง เอ่อ เก้าร้อยสิบห้า ก็ น่าจะได้ เก้าสิบ บาทเป็น หกร้อยสามสิบ ประมาณนี้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมลองดูแล้วกันนะว่ามันจะ cap ตรงไหนนะ แต่ว่า ไม่ควรจะ cap เพราะว่าจริงๆการโดนกินเงินไปเรื่อยๆตาละร้อยนี่ก็บาดเจ็บประมาณนึงแล้วนะ เออ Goblin Grinder จัดมา โอเค ผมมีของเติมเลือดอย่างนี้ดวงดีมากนะฮะ ถ้าถ้าผมกดจะได้เงินมาประมาณ พันหกร้อย ใช่ไหม เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ขอทัก สองพัน ก็แล้วกัน อ่า refresh แล้วก็ refresh แล้วก็ตรงนี้เอาขอเป็น เอช พี Shield นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น เอช พี Wound โอเค แล้วก็รอครับผม รอบหน้าผมจะเอาเจ้า Crit Defense ตรงนี้ด้วยนะ Goblin Grinder ได้ทำงานแน่ เออ ดีดีดี มีแต่ผมนี่แหละ เอาของเติมเลือดมาที่เหลือจะเอากระทืบอย่างเดียวเลย ใจเย็นพ่อหนุ่ม วันนี้ก็ใช้หมดเกลี้ยงแล้วนะฮะ น่าจะเล่นสาย Frost Nova โอเค damage เท่าไหร่ damage สี่ โอเค แพ้หรือชนะ โอเค ผมน่าจะแพ้ดูจาก damage ก็ โดนไปสี่ heal มาสาม โอเค ได้อยู่นะฮะ แล้วก็ผม heal จาก Healing Gem อีกอันนึงก็น่าจะเป็นสี่ พอดีบวกลบเท่ากับศูนย์ กูด แม่งเอ้ย ตีไม่เข้าเลย เวน ตีไม่เข้าเลยครับผม อันนี้เล่นสายตีนะเนี่ย ตีไป หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ครั้งนะ Crit Defense แล้วก็ตรงนี้ขอเอาเป็น เอ่อ Healing Boon หนึ่งอันนะฮะ แล้วก็ขอ refresh เอ่อ Healing Shield อีกอันนึง แล้วก็ขอเป็น refresh อ่า ได้ของมาประมาณนี้แล้วนะฮะ เมื่อกี้ อ่ะ Goblin Grinder ทำงาน เอาเป็นโล่นะ เอาเป็น Frost Shield หนึ่งอัน แล้วก็ตรงนี้ขอเป็น เอช พี Shield อีกรอบหนึ่งนะ อ่ะ เอามาให้เต็ม ปางตายกันหมดแล้วไอ้พวกเวรเอ้ย รีบกันจริง ทำไมตีกันหนักจังวะ ตีกันหนักนะเนี่ย เลือด นี่ขนาดผมเหลือเกือบเกือบครึ่งผมยังอยู่ต้นแถวอยู่เลยนะ ตีกันหนักอย่างนี้ Goblin Grinder มันจะทำงานได้ช้านะ เพราะว่ามันจะมีคนที่ไปอยู่ท้ายๆตารางครึ่งหนึ่งของสายพวกนี้เยอะขึ้นนะ อันนี้ผมน่าจะแพ้นะ damage เท่าไหร่ สี่ โอเค ผมก็จะเหลือ สิบสาม ก็ขอให้ร่วงลงมาสักประมาณตรงนี้นะฮะ อ่ะ Goblin Grinder จะได้ทำงานแบบนี้ Good Refresh เอา เอช พี Shield หนึ่งอันนะฮะ แล้วก็เอาเป็น Persistent Wound แล้วก็เอา Shield Rect Therapy Ray จริงๆเอาไว้ก็ไม่น่าเกลียดนะฮะ เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งผมจะกด ผมกดเลยดีกว่า ต้องใช้แล้วนะฮะ เอา Therapy Ray หนึ่งอัน กันคริหนึ่งอัน เอ่อ เอช พี Steal หนึ่งอัน Magic Defense Fury Base ต้องใช้ละ อ่ะโอเค ตีมา เอาแรงๆมาเลย เดี๋ยวผมจะไป เอ่อ เติมของแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมเริ่มจะมี damage มาบ้างแล้วนะ แต่ว่ายังไม่แข็งครับผม โอเค โดนไปสี่ ได้ฮิวไหม ไม่ได้ฮิว โอเค เอ่อ refresh แล้วก็เอา เอช พี freeze เอ่อ shield rect เอา base shield นะฮะ แล้วก็เอา shield ครับผม อ่า แล้วก็เอา shield smash มาเพิ่มหนึ่งอัน ขอ refresh หนึ่งครั้ง แล้วก็ tenacious life แล้วก็เอา fury attack หนึ่งอัน persistent wound หนึ่งอัน เอช พี freeze เอช พี rect โล่ครับผม เอช พี rect เอ่อ forgotten pen พวกเขาน่าจะสู้โอ้ คนนี้น่าจะมี Frost Nova ว่าแล้ว ห้าร้อย กว่า ผมน่าจะไม่รอดนะ อ่ะ อีกทีนึงผมแตกแล้ว โอเค ผมเริ่มจะถึกแล้วทุกคน ผมเริ่มจะถึกแล้ว เลือดเหลือเจ็ด ฮิวขึ้นมาสาม โอเค กูด อ่า เอช พี Rect นะฮะ อ่า เอช พี Frenzy Shield Smash การคริ Fury Release ผมไม่จำเป็นนะ ขอเป็น Refresh Attack Boost ขอติดไว้อันนึง เพราะมันต้องใช้นะฮะ อ่า เอช พี Rect แล้วก็ เอช พี Frenzy ผมต้องติดไว้อันนึง Refresh เติมเลือดนะฮะ Time Curse ของดีผมต้องการ แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น Frost Shield อีกอันนึง โอเค พวก Damage Mastery อะไรผมคงจะไม่ใส่นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเบาๆ ไอ้กอบลินเอ้ย ตีหนักจังว่า ไอ้นี่ Study Note กลายเป็นสีเขียวอ่อน เออ ก็ดี น่ารักดีนะ ก่อนหน้านั้นจะเป็นสีน้ำเงินเข้มผมจำได้นะ อ่า damage หลักๆของผมก็คือ Shield Smash Damage Mastery ผมไม่ต้องการนะ เอาเป็นเอ่อ Fury Wound นะฮะ เอ่อ Shield Rage แล้วก็ Forgotten Pen ครับผม ผมต้องการนะ แล้วก็ขอ Refresh Tenacious Life จัดมา Persistent Wound ต้องการ แล้วก็ขอ Refresh อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเอาเลือดนะ โอเค แล้วก็รอบหน้าผมน่าจะเอาตัวนี้ ตอนนี้มีการเจนโลกี่อันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยังไม่เยอะแต่ว่ามันจะขึ้นสายได้ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะฮะ อ่ะคุณพี่คนนี้ยังไง รอบนี้มึงจะติดคริกูอีกเปล่าอันติเบาๆนะฮะ เบาๆพ่อหนุ่มอย่าติดคริขอแค่อย่าติดคริโอเคไม่ติดผมน่าจะชนะ เออ ถ้าไม่ติดกูนะ นะผมเล่นตีปกติกับ Shield Smash เป็นหลักนะฮะ ส่วน healing ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น อ่ะ เอาเป็นเอ่อ Wound cri แล้วก็ refresh อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะ healing เลือดนะฮะ เอ่อ Frost Shield แล้วก็ตรงนี้ผมขอเอาเป็น เอช พี Wound นะฮะ เอา เอช พี Wound แล้วก็เอา Time Curse มาเพิ่มอีกอันนึง เอาเลย เพื่อเพิ่มโอกาสชนะ อุ้ย Magic Defense ต้องเอา ต้องเอา งงเงินไม่เก็บแล้วตอนนี้ Crit Defense ไอ้นี่ก็ต้องการ เอาไงดีวะเนี่ย มันต้องเอาอ่ะทุกคนเพื่อโอกาสชนะนะฮะ การที่ว่าจะเอาดอกเบี้ยเพิ่ม สิบ บาท กับการที่ว่าเพื่อนๆจะมีโอกาสชนะมากขึ้น ในรอบต่อไปผมแนะนำให้เพื่อนๆกัดฟัน อย่าไปเอากระจอกเงินดอกเบี้ยนะ เพราะว่าเพื่อนๆจะ save เลือดด้วย เพื่อนๆจะได้ win streak อีก ห้าสิบ ด้วย เข้าใจไหมฮะ นะ แบบนี้ อ่า ขโมยเลือดกับเพิ่มเลือด เอา เอาขโมยเลือด เอากันครินะฮะ แล้วก็ขอ refresh โอ้โห เอช พี Wound แล้วก็ refresh อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะฮิวเลือด โอเค อันนี้ป้องกันการแปะ wound มีคนเล่น wound กี่คนอ่ะตอนนี้ แตกไปแล้วหนึ่งท่านเรียบร้อย เจ้ากอบลินนี่เล่น wound แน่นะฮะ เจนากาก็เล่น wound เดี๋ยวเอาเจ้านี่ก็ได้รอบหน้านะ ถ้าได้ชุบชีวิตมาอีกอันนึงก็น่าจะโอเคขึ้นนะ มาไอ้แบทแมนรอบนี้ผมจะเอาคืนนะ รอบก่อนผมตีเขาไม่เข้าเลย รอบนี้ยิ่งเวลาผ่านไปนานผมยิ่งโหด มาดูดิมา ผมสู้ได้ อ่า สถานะ Fury ผมมาเรื่อยๆแบบนี้ผมชนะแน่ เพราะว่าตอนที่อยู่ในสถานะ Fury ผมจะถึกขึ้นอีกประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ จาก skill Forgotten Pen นะฮะ อ่า โอเค ตามคาด เอ่อ Wound Immune นะฮะ แล้วก็ Refresh Forgotten Pen จัดมา แล้วก็เอา Refresh เพื่อที่จะเติมเลือด แล้วก็รอนะฮะ ทุกๆการทำ Damage มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ heal จริงๆ ไอ้นี่ก็น่าเอานะเนี่ย มันจะได้มา combo กับ Therapy Ray เอาเลยก็แล้วกันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาเป็น Time Curse Level Max Pre Battle Wound ไม่จำเป็นสำหรับผมนะฮะ โอเค มาเหลือกันกี่นอ ห้านอ มามามาพวกคุณ อ่า คุณพี่คนนี้เมื่อกี้เขาเกือบจะแพ้ผม รอบนี้ โอ้ Endless Thunder ไอสัตว์เอ้ย มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย ผมมีโอกาสชนะ เออ มึงไม่ถึก มึงถึกไม่พอนะฮะ ยังถึกไม่พอพ่อหนุ่ม เอ้าแตกแล้วด้วย เรียบร้อย เขากะสู้ตายเลยไง Frost Nova เจอไอ้นี่ผมไป เจอ Magic Defense ผมทำอะไรไม่ได้เลย Time Curse Level Max นะฮะ แล้วก็ขอเป็น Refresh อุ้ย Final Defense นะฮะ Final Defense มันต้องเอา นะ จริงๆผมอยากเอา Def Mastery นะ แต่ว่า Final Defense มันคืออีกหนึ่งชีวิตของผม แล้วก็เอาเป็น Refresh หนึ่งครั้งเพื่อที่จะฮิวเลือดนะฮะ Final Defense เอามา combo กับ Healing แล้วก็ Time Curse บอกไว้เลยว่าตายแน่ Healing Array นะฮะ Vanguard อุ้ย Vanguard รูปใหม่น่ารักดีนะ อันนี้สาย cri โอเค Goblin สาย cri คุณก็ต้องมี magic cri เดพวก Shield Strike อะไร Therapy Ray มันจะได้ทำงานนะฮะ ถ้าไม่มีผมมีโอกาสชนะนะ ผมพูดแค่นี้นะ ยังไง เออ Final Defense โว้ย เรียบร้อย damage ถาโถม นะ แต่อ่อนไป Refresh หนึ่งครั้ง ขโมยเลือดหนึ่ง เอ่อ Shield Reg อีกหนึ่ง Defense Mastery หนึ่ง แล้วก็ขอ Refresh อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะ heal นะฮะ สาย heal สายตี โอเค สายตีผมสามารถเอา Attack Miss มาช่วยได้ แต่ไม่จำเป็นเนาะ เลือดผมตอนนี้ค่อนข้างจะเยอะมากๆด้วย ไม่รู้ว่าเขาจะเอาผมลงหรือเปล่านะฮะ เน้นถึกอย่างเดียวเลยผม เน้นถึกแล้วก็เอา Shield Smash ไปสวน แล้วก็ค่อยๆแปะ wound แล้วก็เน้นยืนสู้พวกนี้นะ เป็นสายที่ค่อนข้างจะเหมือน basic มันเล่นง่าย แต่แต่กว่ามึงจะทำอย่างนี้ได้โคตรยาก อ่ะ มาดูกันผมกำลังจะแพ้ จริงๆไม่ใช่ครับผม ผมชนะนะ เบาๆ เออ อ่ะ Healing Array มาแล้ว ยังไง ฮิวทันปะล่ะ เห็นไหมเห็นไหมเออ เพื่อนๆเห็น นี่นี่ key ของผมอยู่ตรงนี้ Time Curse key ของผมคือ Time Curse ครับผม อันนี้จะได้โล่เพิ่มขึ้น เอามาไว้อันหนึงนะ เพราะว่ายังไงผมก็จะต้องเอามันอันนึงอยู่แล้ว อ่ะ แล้วก็เอาเป็น เอ่อ Tenacious Life น่าจะได้ฮิวแรงขึ้น แล้วก็รอครับผม key ของผมนี่นาฬิกาต้องสาบ นาฬิกาแห่งความตายครับผม แต่ว่ากว่าจะได้ใช้เจ้านี่เต็มประสิทธิภาพเพื่อนๆจะต้องมี เอ่อ จะต้องมีนี่ Magic Defense แล้วก็ Healing เลือดหนักๆ เจนโล่รัวๆ แล้วก็จะต้องมี Forgotten Pen พวกนี้ด้วยนะฮะ อ่ะ เจอเจ๊นากาว่ะ รอบนี้ ยังไงเจ๊ อ่ะ ผมเหมือนกำลังจะแพ้ แต่จริงๆผมชนะนะ เพราะว่าเขาเอาผมไม่ลง แสดงว่าเขาชะตาขาดแล้วนะ เรียบร้อย นะ ไม่รอดพ่อหนุ่ม อ้าว เจอคุณพี่ลิชอีกครั้งหนึ่ง ผมน่าจะสู้ ผมน่าจะชนะสบายนะ อ่า เอช พี Reg Refresh อ่า Pre Battle Shield นะฮะ แล้วก็ Refresh อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ขโมยเลือดมา อันนี้ผมน่าจะชนะแล้วนะ Healing แล้วแปะ Wound นะฮะ แล้วก็ Therapy Ray อีกอันนึงผมไม่เอาแล้วนะ เอา Random หนึ่งอัน แล้วก็ขอเอาเป็น Shield Strike อีกอันนึงนะฮะ อ่ะ โอเค มันจะได้ขึ้นสายตรงนี้มา มันจะได้แปะ Wound เพิ่มขึ้นอีก จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ Time Curse ผมจะแรงขึ้นนะฮะ ถ้าเขายังไม่มี Medical Explosion Level Max อ่ะ มี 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 อย่างนี้ อย่างนี้น่าลุ้นอยู่ อย่างนี้ของของคุณน่าลุ้นอยู่ แต่คุณสู้ผมไม่ได้หรอก เออ กูมี Final Defense ไอเวน โอ้ มี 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 มีเหมือนกันเว้ย มีเหมือนกันเว้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย มีเหมือนกันว่ะ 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 เอาแล้วว่ะ ขโมยเลือด เอามา ผมต้องเอาตัดฮิวใช่ไหม จริงๆ ผมแค่เอาอีกหนึ่งชีวิตผมก็จบเลย ผมก็แค่ อ่า โอเค ผมเยี่ยมหมดโอกาสแล้ว ตอนแรกผมกะจะเอาเจ้านี่มาสู้ แต่ว่า damage เขาสิบเอ็ด อ่า เอา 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 เอาเพิ่มเลือดไปเลยแล้วกันนะฮะ จริงๆผมอยากจะเอาชุบชีวิตมาสู้นะฮะ แต่ว่าเงินไม่พอ โอเค ก็ถือว่าผมซวยไปแล้วกันนะทุกคนนะ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายถึงว่าผมจะแพ้เว้ย เออ มาเลือดกู ห้าพัน ครับผมมา เลือดกู ห้าพัน เออ มา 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 ยังไง พันสอง แล้วไง Final Defense ขึ้นละ ของผมยังไม่ขึ้น ผมขึ้นแล้วว่ะ ไอ้เหี้ยเว้ย ไม่รอด ถ้ามีอีกหนึ่งชีวิตผมน่าจะสู้ได้นะ คิดว่านะ Time Curse ล่อไปครึ่งหมื่น โอเค ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะฮะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ บ๊ายบายครับผม ดู ดูแลสุขภาพกันด้วย ไว้เจอกัน วู้ฮู้นะฮะ เจ้าตัวนี้จะเรียกว่าสายอะไรดีอะ ก็เป็นสาย สายนาฬิกาต้องสาบยืนนานๆก็แล้วกันประมาณนั้นนะฮะ